เล่าหมดเปลือก 大连外国语大学 หรือว่า Dalian University of Foreign Languages นะคะ มหาวิทยาลัยนี้นะคะ ติดอันดับ แปด ในหมวดหมู่มหาวิทยาลัยต่างประเทศของประเทศจีนค่ะ คนจีนรีวิวมาว่านะคะ มหาวิทยาลัยนี้สภาพแวดล้อมนะคะ ระดับกลางๆ แต่ว่าการเรียนการสอนค่อนข้างที่จะดีค่ะ มหาลัยนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองต้าเหลียนนะคะ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ อยู่ในมณฑลเหลียวหนิง ซึ่งใกล้กับเกาหลีเหนือมากๆนะคะ จะเป็นเมืองที่อยู่ส่วนบนของประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นฤดูหนาวจะหนาวมากๆนะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะคะ ก่อตั้งโดยนายกโจเอินไหลนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเป็นภาษาโรงเรียนภาษาภาษาญี่ปุ่นค่ะ และเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อปัจจุบันนะคะในปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับค่อนข้างดีในประเทศจีนค่ะ รับนักศึกษาที่ย้ายจากมหาวิทยาลัยอื่นด้วย ซึ่งปกติแล้วมหาวิทยาลัยจีนจะไม่ค่อยรับนักศึกษาที่ย้ายจากมหาลัยอื่นค่ะ สาขาที่เขาเปิดรับนะคะ ถ้าเป็นสาขาภาษาจีน เขาจะมีด้านภูมิภาคศึกษา การค้าระหว่างประเทศ การสอนภาษาจีนค่ะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องมีคะแนนภาษาก็สามารถเข้าได้นะคะ ถ้าเรามี เอช เอส เค สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ สามารถเข้าเป็นปีที่สองได้เลยค่ะ ส่วนสาขาอื่นๆ ถ้าเราอยากจะเรียนนะคะ ต้องมี เอช เอส เค ห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนนค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายสาขามาก ไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษารัสเซีย ภาษาเกาหลี การแปลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบริหารนะคะ มาดูค่าเทอมกันนะคะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หยวนนะคะ หรือประมาณสักแสนกว่าบาทต่อปีค่ะ แล้วก็เรื่องทุนนะคะ ถ้าเป็นทุนการศึกษาเนี่ย ถ้าเป็นทุนของรัฐบาลจีนค่ะ จะเป็นทุนที่ให้แค่ระดับปโทและปเอก สาขาภาษาจีน และก็สาขาภาษาต่างประเทศเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น International Language Scholarship ซึ่งเป็นทุนขงจื้อ จะมีเป็นทุนระยะเวลา สี่ สี่ สัปดาห์ หนึ่ง ปี ปริญญาตรีและปริญญาโทค่ะ เปิดรับสมัครถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ แล้วก็มีทุนเหลียวหนิง Government Scholarship ค่ะ อันนี้ให้แค่ปเอก แล้วก็มีทุนของปตรีโทเอกของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งให้ค่อนข้างน้อยค่ะ เท่าที่พี่ดูแล้วนะคะ มหาลัยนี้เนี่ยไม่ได้เหมาะกับนักเรียนที่เน้นทุนมากๆ แต่เหมาะกับนักเรียนที่ไม่ได้มีพื้นฐานภาษาจีน แล้วอยากจะเข้าเรียนปีหนึ่งของประเทศจีนเลย หรือว่านักเรียนที่ย้ายจากมหาลัยอื่นแล้วอยากจะมาย้ายมาที่มหาลัยนี้ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย